วันนี้ช่องคุณนายไอเดียจะพามาทำค้างบอนไซ สำหรับบอนไซทรงต้นไม้หรือว่าทรงแจกันหรือว่าทรงอื่นๆที่เราจะให้กิ่งเขายืดยาวออกไปแล้วก็เป็นระเบียบ เราจะใช้ลวดอลูมิเนียมขนาด 1.5 เมตรนะคะแล้วก็กระถางนะคะแล้วก็เป็นลวดนะหุ้ม PVC นะคะจะเป็นลวดตัวนี้จะเป็นนิ่มๆนะคะเราจะเอามาถักเป็นใยแมงมุมนะคะซึ่งสะดวกกว่าลวดที่แข็งมากๆเลยนะคะ เอาวันนี้นะคะเราก็จะใช้ลวดอลูมิเนียมขนาดเนี่ยไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะขนาดนี้เลยนะคะทุกคนไปซื้อได้ที่ร้านวัสดุเลยนะคะ เนี่ยตัดมานะคะความยาว 1.5 เมตรนะคะแล้วเราจะใช้แบบเป็นกระถางนะคะสำหรับกระถางเนี่ย เอาเป็นว่าทุกคนจะปลูกบอนไซลงกระถางกี่นิ้วเราใช้กระถางนั้นมาเป็นแบบเลยนะคะจะพอดีเลยนะคะคุณนายไอเดียก็ได้วัดมาเรียบร้อยเลยนะคะถ้าทุกคนใส่ ทำบอนไซใส่10นิ้วทุกคนก็ใช้กระถาง10นิ้วมาเป็นแบบนะคะถ้าเป็น10นิ้วเนี่ยต้องขยายออกไปอีกนะคะเล็กน้อยนะคะ เราก็จะเอาแบบมาแล้วก็ขดเป็นวงกลมแบบนี้เลยนะคะ ก็ขดไม่ยากนะคะเพราะว่าลวดเขาเนี่ยเขาจะเป็นวงกลมอยู่แล้วแล้วเราก็ใช้นะคะลวดที่หุ้ม PVC เนี่ย มาพันล็อกเข้าไว้เลยนะคะกันไม่ให้เขาเด้งออกนะคะตัดออกให้เรียบร้อยเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็นะมาพันอีกฝั่งหนึ่งนะคะนี่ มาพันล็อกเข้าไว้นะคะแล้วอีกฝั่งหนึ่งเราก็ล็อกเข้าไว้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันเลยค่ะโดยการใช้นิ้วเนี่ยกดเข้าไว้นะคะแล้วก็หักลวดนะคะเข้ามาเป็นกึ่งกลางแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้หัวนิ้วโป้งมือนะคะกดเข้าไว้ตรงกลางกึ่งวงกลมพอดีเลยนะคะแล้วก็หักลวดกลับออกมาจะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะได้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะเป็นค้างที่เราจะไปปักในกระถางแล้วนะคะยังไม่เสร็จนะคะ นี่ได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา นี่ กะเอาเลยนะคะว่ากระถางเนี่ยความสูงเท่าไหร่นะคะเราจะปักลงไปให้ถึงก้นกระถางเลยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้แน่นๆนะคะ เวลาปักนะคะก็ปักลงดินลงไปให้ถึงก้นกระถางเลยนะคะแล้วเราก็ใช้ลวดเนี่ยมาม้วนพันแบบนี้ขึ้นมานะคะแล้วเราก็มาหักตรงนี้นะคะก็จะพอดีเลยนะคะนี่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ม้วนไปนะคะ ม้วนกอดเข้าไว้นะคะเอาลวดปลายลวดเนี่ยกอดเข้าไว้ไม่ให้เด้งออกนะคะ ทำง่ายๆวันนี้เราจะมาทำง่ายๆให้ทุกคนทำตามได้นะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ ลวดหุ้ม PVC ของเรานี่นะคะ ถ้าทุกคนไม่มีนะคะช่องคุณนายไอเดีย มีจำหน่ายให้นะคะสำหรับลวดนะคะแต่ถ้า ทุกคนไปหาซื้อได้นะคะที่ร้านวัสดุนะคะ ถ้าไม่มีก็ สั่งจากคุณนายไอเดียเลยนะคะถ้าใครอยากจะซื้อแบบสำเร็จนะคะคุณนายไอเดียก็ทำให้นะคะ ทำให้ ทักมานะคะในลิงก์ไลน์ที่คุณนายไอเดียแปะเข้าไว้นะคะ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะ 0979399762 นะคะ โทรมาปรึกษากันเลยนะคะหรือว่าทำแล้วมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้นะคะคุณนายไอเดียยินดีตอบนะคะ หรือว่าจะ add ลิงก์ add ไลน์เข้ามานะคะ ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าโทรค่ะ เราก็ม้วนแบบนี้เลยนะคะเราก็ม้วนไปตามใจชอบของเราเลยนะคะเพราะว่า ลวดตัวนี้เขาจะมีลักษณะนิ่มนะนิ่มอ่อนนะอ่อนแต่ว่าเขาจะเหมือนลวดเลยนะคะก็คือล็อกได้นะคะ เราก็จะมาถักเป็นใยแมงมุมกันเลยนะคะ ถักเป็นใยแมงมุมไปเลยค่ะ ทำง่ายๆเลยนะคะเพราะว่าบอนไซที่เราทำนะคะบางครั้งเวลากิ่งเขายาวออกมานะคะ เขายังไม่พร้อมที่จะมีดอกนะคะเขางามมากๆเนี่ยกิ่งเขาก็จะยืดยาวออกมาเยอะนะคะเราต้องทำค้างให้เขานะคะเพราะว่าเขาก็จะได้ ไม่ ตกลงมาหรือว่าพอเขามีค้างเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นระเบียบสวยงามมากขึ้นนะคะ หรือว่าพอเราทำค้างเนี่ยเสร็จแล้วนะคะถ้าเขายาวมาจากนอกค้างเนี่ยเราก็ตัดนะคะตัดตามแบบเลยนะคะ เราสามารถ ตัดทั้งหมดได้เลยแล้วก็รอให้เขาขึ้นใหม่นะคะ ค้างตัวนี้นะคะเราจะใส่ ตอนที่ทำเริ่มแรกเลยนะคะใส่ทีหลังไม่ได้นะคะ ถ้าใส่ก็จะยากนิดนึงค่ะเพราะว่าเราอันนี้เราถักใยแมงมุมนะคะพอทำ บอนไซเสร็จปั๊บนะทุกคนอาจจะตัดปลายออกนะตัดปลายกิ่งของแพรเซี่ยงไฮ้หรือคุณนายตื่นสายเนี่ยออกหรือไม่ได้ตัดก็ได้นะคะเราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะใส่ค้างลงไปทันทีเลยนะคะเดี๋ยวคุณนายไอเดียจะมาทำให้ดูนะคะสำหรับการทำบอนไซ แบบตัดปลายกิ่งนะคะเขาจะแตกออกมากิ่งเยอะมากเลยนะคะก็จะสวยงามไปอีกแบบนึงค่ะ บอนไซที่คุณนายไอเดียทำเขาไว้ที่คลิปที่แล้วมาเนี่ย คุณนายไอเดียจะไม่ได้ตัดยอดของเขาออกนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีดอกเร็วๆสำเร็จแล้วนะคะ คุยเพลินเลยค่ะ เนี่ยสำเร็จแล้วก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องคุณนายไอเดียด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีไปก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ค้างบอนไซสวยๆเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทุกคนเอาไปทำตามกันนะคะ คุณนายไอเดียก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย